สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้เภสัชพี่โหน่งจะมาพูดถึงโซเดียมแฝงที่แฝงอยู่ในอาหารที่เราอาจจะไม่รู้ตัวนะครับเป็นแร่ธาตุตัวหนึ่ง ซึ่งหลายๆคนรู้จักกันดีก็คือเกลือแกงนั่นเอง หรือว่าโซเดียมคลอไรด์นะครับคนที่กินโซเดียมมากๆเนี่ยนะครับจะมีผลเสียต่อร่างกายยังไงบ้าง ปกติร่างกายของเราเนี่ยนะครับควรจะกินโซเดียมไม่เกินวันละ 2,000 มิลลิกรัม หรือถ้าเทียบเป็นช้อนชาเนี่ยนะครับก็ประมาณ 1 ช้อนชาเท่านั้นเอง แต่ทุกวันนี้อาหารที่เรากินอยู่เนี่ยนะครับต้องบอกว่ามีโซเดียมแฝงเยอะมากๆแล้วถ้าเกิดเรากินเยอะเกินไปจะมีผลเสียทำให้เกิดโรคดังต่อไปนี้ ซึ่งอันตรายมากๆ 1. ไตพังแน่ๆถ้าเรากินเยอะเกินไป 2. ความดันโลหิตสูง ซึ่งเป็นเรื่องอันตรายนะครับและสิ่งที่ตามมาก็คือเรื่องหลอดเลือดสมองนะครับและตามมาคือเรื่องโรคหัวใจเห็นไหมฮะนี่คือเบื้องต้นแล้วนะครับยังไม่พอทำให้เกิดโรคหอบหืดได้นะครับและยังไม่พอทำให้เกิดมะเร็งกระเพาะอาหารได้ด้วยนะครับและสิ่งสำคัญไปมากกว่านั้น สามารถทำให้กระดูกพรุนได้นั่นคือผลเสียที่เกิดขึ้นจากการกินโซเดียมเยอะเกินไปเรามาดูชนิดของโซเดียมเนี่ยนะครับที่ว่าอยู่ในอาหารเนี่ยนะครับอยู่ในประเภทไหนบ้าง ตัวแรกที่อยากจะแนะนำเนี่ยนะครับก็คือโซเดียมเบนโซเอตนะครับโซเดียมเบนโซเอตเนี่ยนะครับเป็นสารกันบูดซึ่งจะอยู่ในอาหารที่เรากินนั่นเองนะครับก็อยู่ในน้ำอัดลมในน้ำส้มสายชู ในน้ำผลไม้นะครับแล้วก็ในของหมักดองต่างๆนะครับโซเดียมตัวที่2เนี่ยนะครับเป็นโซเดียมไบคาร์บอเนตนะครับตัวนี้ก็คือเป็นเบกกิ้งโซดานั่นเองนะครับจริงๆก็ทานได้นะฮะแต่ก็อย่าทานเยอะจนเกินไปนะครับเพราะปัจจุบันนี้โซเดียมไบคาร์บอเนตเนี่ยนะครับก็ไปอยู่ในอาหารที่เป็นเบเกอรี่ต่างๆมากมายพวกขนมปังซึ่งเห็นไหมฮะทานขนมปังแล้วความดันสูงได้เพราะมันมีโซเดียมอยู่นั่นเองเพราะงั้นต้องระมัดระวังนะครับตัวถัดไปเนี่ยนะครับก็คือโซเดียมซอร์เบตนะครับก็คือตัวนี้ก็เป็นสารกันเสียนะครับอยู่ในเนยนะฮะอยู่ในโยเกิร์ตเพราะงั้นก็ต้องระมัดระวังนะครับโซเดียมตัวสุดท้ายที่จะพูดในวันนี้เนี่ยนะครับก็คือโซเดียมอัลจิเนตนะครับโซเดียมอัลจิเนตเนี่ยนะครับก็เป็นอีกตัวหนึ่งเนี่ยนะครับที่อยู่ในพวกเยลลี่ต่างๆและอยู่ในไอศครีมเห็นไหมครับอันนี้คือโซเดียมแฝงทั้งหมดเลยแล้วก็ผลเสียที่บอกไปแล้วนะครับว่าถ้ากินเยอะเกินไปก็จะมีผลเสียต่อร่างกายยังไงบ้างนะครับตัวอย่างของโซเดียมแฝงพวกนี้มีอะไรบ้างยกตัวอย่างให้ฟังนะครับเช่นเครื่องปรุงรสต่างๆก็มีผงชูรสนะครับซุปสำเร็จรูปอาหารแปรรูปต่างๆเช่นบะหมี่สำเร็จรูปก็มีโซเดียมเยอะมากๆเลยนะครับรวมทั้งเครื่องดื่มต่างๆนะครับเช่นน้ำอัดลมนะครับเครื่องดื่มชูกำลังและสุดท้ายก็คือพวกเบเกอรี่ต่างๆนะครับฝากทุกคนดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับอย่ากินโซเดียมแฝงเยอะจนเกินไปนะครับจนกระทั่งมันทำร้ายร่างกายเรานะครับขอบพระคุณทุกคนนะครับที่กดติดตามช่องเภสัชพี่โหน่งนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับและช่วยกันติดตามใน Facebook YouTube และ Instagram ด้วยนะครับช่อง Fit Coach Thailand นะครับและใครที่มีปัญหาน้ำหนักเกินมีญาติมีเพื่อนมีคนรู้จักอยากจะลดน้ำหนักลดไขมันในร่างกายอย่างถูกวิธีแต่ไม่รู้จะลดยังไงนะครับ add ไลน์มาได้เลยนะ @fit และเลข9แล้วก็ทักมาหาเภสัชพี่โหน่งได้เลยนะครับ ขอบพระคุณทุกคนอีกครั้งนะครับ สวัสดีครับ